สวัสดีทุกคนวันดีกับโดนันนะคะวันนี้โดนันะสวัสดทุกคนม่าเบิ่งงานดองกันทุกคนคือประเพณีอยู่ดาวนี่ก็แปลว่าอบอุนอ่นดีนะทุกคนรักาแบบว่าพระธรรมธรรมกันดีรักางานดองกับโอเคะนะ,คะทุกคนพูดม่วนยนะทุกคนนะคือตอนนี้เราก <c oughs> ็าได้มาดองที่บ้านดงสวรรค์น,นะทุกคนได้ก็ได้มากับแบบคนสวยนะ,ะสวยที่สุดในประเทศเาวนี่ยนะทุกคนแบบสวยมากๆเลยนะฮะอยากให้ใช้เบิงคกสวยที่สุด <c oughs> ในประเทศา มันไม่เห็นนะเดี๋ยวมันไม่เห็นนะเห็นบอเห็นทุกคนทุกคนคุณสวยตรงแบบได้บึงยานี่นะคะคนสวยนะทุกคนแบบสวยที่สุดในประเทศลาวเลยค่ะทุกคนทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าทุกคนสวยมากนะทุกคนทำไมเธอทำหน้าแบบนั้นไม่ดีนะนะคะทุกคนนี่คือบรรยากาศในงานดอกนะครับทุกคนเพิ่นกำลังจัดงานนะทุกคนคือสภาพอากาศประมาณนี้นะทุกคนกำลังจัดงานอยู่นะนี่นะฮะนี่คือต่างข้าวแต่กับบอลไทยโรบแต่กับเรีีนะฮะเดี๋ยวไปบึง คือวันใหญ่เติบนะทุกคนนะอยเอาไปบเบิ่งข้าวเห็ดกินกันเลยนะทุกคนนะนี่นะทุกคนคือตังรุมบรรกากำลังตานนทุกคนนี่แหล,ละคืองานดอกบานดอกบันาน้ครับทุกคนบรรยาก,กาศนไรกิน้าเอเ็ยก่อนยซีโปนกินี่เพื่อนกำลังเห็นนะปุ้บหมครับทุกคนกำลังอยากไปกวนเพื่นนนอนะนะฮะ เห็ดกระปุ่นเขาได้เหี้ยเขาได้เี้ยเขาได้เย็นไปมาบุญอย่าไปหาไปหาเื่องบรรยากาศการงานเดนทางนะ่าลางแผ่นดิร้องเรวุ้นซีนเต้ยลงเจ้าักบริ 看看อีกน้เล่าดาทั้งจาพเน่เจดอีบนในสัญญาณบนนอะนางรง่่ากเราพอมันสิ่นี้มันยเสริมว่าไมด้ยาสมัยได้สาะความสราสูวิคุูเปตเฮียบ้อยก็ได้สึกเส้นเอาหลายบาทหลายบอลพัวนอก็เรียกมาจากพุูนมาจากมือทีมอันนี้นคือกู้าซาจาว่า ทุกคสาวๆเจ้าเบ่าที่แว่าแต่งงานใหม่นะฮะอยากให้ทุกคนอวยพรให้เพื่อนนะฮะให้หักมันนีรันดอดนะทุกคนนะกาศล้ำรวยล้ำรวยนะฮะเออนี่ก็คือคนกินไลน์นะฮะที่แบบมาทำกันนะทุกคนแบบต้องอ้าขตันะนี้ก็คือคนกินไลน์นะฮะมาเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศที่นี่มเบิ่งมานั่งมาว่าจะเป็นอะไรนะ เฮ้ยสูเล็บแบบนี้ดเวยอาจารย์ดูให้ลินั่นี่บ้านนี่เห็นต่การเท่านี้วันนี้เอาหน้าบ้านดี้สิ่งที่พ่มาเนะ I'm กำลัจีบตอนะทุนเดี๋ยวะช่วยเบิงบรรยากาศการจบเ่ต่เป็นนะมันยังเอาการสรุแล้วะจนะฮะกพืนต่อเดี๋ยวเป็นสู้ต่อนะทุกคนนะก็จียอมนะว่าเอาจีบนะเดีวเบิงนี่นะทุกคนบากแบบเมานะเจ่สรุแล้วมาตื่นตั้งมาไม่ันนี้คือบสวรรค์นะอันนี้เฮ้ยสวนะบวบวบวลงข้างบได้ไหอ่าบัลงข้างบนะฮะ อันน uhm. ้าอันนี้บัวบํดองบัววิลาเออจบโอ้ยคิบุไว้ให้คิบุไม่ได้เป็นไม่นี่เป็นหมอมันอ้อนโพดม่แจ๊กอ้อนโพดอันเนี่ยคิโมแน่อือจริงจร เป็นนี้ยมันี้วยเด้ยเรี้มาด้วยเฮ้ยแอันนี้คนหล่อนะฮะอันนี้คนไทยลงขบากสบายดีอ่ะสบายดีว้าวแบบลงขบากว่าเนี่ยได้สบายดีขคยเราหอึ่งห้าสิบพัสบายดีว้าวว้าวดูมือเฮ้ยผู้ไทยสบายดีครับสบายดีผู้มาเป็นงคือคน เอเาลงนะฮะทุกคนนะฮะเบิ่งโอ้สุดยอดสุดยอดเลยฮะนี่คือมิติใหม่ของการเอาผ้าลงฮะยิเพิ่งลงเสื้อดนะเออยยิบพวงลูเสื้อดนะคนขึ้นก็ไม่มีประโยชน์เลยบ้านก้อนเสื้อดนะบ้านมันอยู่เชือเขึ้นเลยมือเแียกความสำคัญของอีเชียงนึงนะสนขึ้นเลยแบบนี้มาพาลงมาหมดเลยอีเะเยาก็ต้ได้กินมาพาต่อนะฮะทุกคนความงามมือติบเตืองงาม อันนี้ผูกบบาใช่ร้องผูาวน่ทุกคนขี้ไล่กันขี้ไล่แล้วว่าขมิเอดบางงามขมิเอดก็งามแล้วเนาะใคอยส่ซชื่อเดี๋ยวต้องว่างามงามลองถ้ากราปิดกันยังลิงกางซองโตเนี่ยก็เลยมื่คืนนอนนักลุงไม่เห็นเลยว่าปูชมพู่มันตื่นตาเธอมันคาดเลยว่าปูชมพู่ มันออกหมดเลยไปหูเออมันออกไม่ได้ไปหูถ่าย้องผ่าบังล้องตัวเองนะเออกระเดือยผิดออกว่าเบิร์กเดืออันนี้ฮะกูยันมึงมาจากดึกนี่ยัดกูยันเอาแต่บุษาวเมื่อคืนนี่เนาะเพิ่นเห็นแบบสาวจากไหนนะขานเข้าเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยขานข้าเมื่อคืนนะกูจนสลบแพ้สลบทะยันยัดแทงยัดยัด่วยมาดึงดึง มนี้วันที่สกิกาเอาสิกำลังกินหมักพานะฮะับกินานอนตื่นุไยคลิปห้เบิงสาวกับนี่เปไรกับเวอะแมนเนาะอะาอยากท้ามแน่ยอยากถามแน่อยู่ลวองพะบางกับอยู่พี่อันใดมวนมกนลอ๋อม่วนนำนำพอดีนะงี้มวน่เลากมือ็น่าตัวเยอะอังเงีงกชงแต่วเลยหนขี้ละจักมือ นี่่เคนน้เลกอคนบทสำคัญพิรึกจักครับโอ้โหบทชายนี้วะบชายดีวะกินให้กินเดียวเลย กูแก็นจะนี่ใอ้กูเลยเออกูไปบ้านอล้วกูไปบ้านอีกแล้วอือโว้ยมันจบทำไมแม่ไม่ใช่นระหอกเอามายเลยอยู่ร่วมพะบานทำมาเกนครั้งแรกจะตดใส่นั่นนะหตดใส่เขาก็รัก ยหอยสีให้บึ้งบรรยากาศการอกการอเวียดน,นามกันเลยลนะฮะหลวกการเดินทางนะทุกนนะเราจะเป็นลักการสีแบบความม่วนฉบับหนนะอันนี้ก็เอาไปกับคนรอนะฮะแบบรอที่สุดในประเทศลาวอ๋อเอาเงินใหน้จังหวะเนี่ยสปนะทุกคนอนะนี้เรา,ากาัะน,น้ซิตี้แล้วนะทุกคนตอนนี้ก็แบบว่าเายทีป,ปี้นะหน้าตาเาำังทสมศรีนะภวะตอนนี้เขาซึ้งแบบว่าอาการเมาเมาไม่นะต่ก็อยู่ คนสวยนะส่วนใหญ่สุดในประเทศเราเลยนะทุกคนฮนะคือตอนนี้คือเมา้าน,นะเพิเ่งจะบรรยากาศนะทุกคนนะเห็นว่าทุกคนแบบบรรยากาศโคตรดีนะฮะเดี๋ยวเอาทีพาทุกคนไปเบิ่งปุ๋บ่านะฮะหอยดงนะฮะก็เป็นได้ไดนะฮะอาานี่นะทุกคนนะนนนนนะมีแบบหอยหวานกระปูโอ้กระปูทุกคนบกเก่นเ,เคยเห็นจะเขียนอะไรกระปูหอยแครงหอยนี่ อ่าวกุ้งบอมีทุกคนปลาไหลเพลพาทุกคนปลาไหลเพลพาปลาหิดนะเหมือนปลาหิบห็นนะฮะเออมันเลียบังาฮาวทุกคนโอ้ไป่ได้อะไรนี่ฮะจะตายดีนะป่านะเบอระ์ะนาดเอ้เบิร์ทำไมเบิร์นู้ทำไมนะฮะวันนี้เราเห็นกุ้งฮะร์บเิเตอร์เราเห็นนะร์กุ้งร็อบเตอร์ เนนี่ยฮัจกินหอยลอดนะทุกคนนะแบบว่าหอยที่เราเคยกินนะเป็นอกันนาฮะข้ามาในเมืองะกจะแบบว่าจะกินหอยนะเร่เคยกินนะฮะ้าจะกินมาสั้นเป็นยังไงนะทุกคนอาจารย์นวๆเกือบแล้วครับนก็คือแทมแทมนะแทมก็หอมนมีต้มปลาไม่รอนะเียเปนยัง แล้วได้เกณฑ์ของอายได้ใ่ใคนงายเออตาโต้งหลังเนี่ยากินโต้หนันี่ยมาย้ายโต้มาเองนี้กันแล้วสิีกันเลย นี่ก็คือคนหล่อที่ส oh <su> ุดในประเทศลาวนะทุกคนนะร่ำมากเลยนะนี่ก็ไอหมูนะทุกคนนะนะตอนนี้เรากำลังมาซื้อเครื่องนะฮะซื้อเครื่องกับเจนะทุกคนนะฮะทุกคนเวียดนามนะเวียดนามซิตี้นะฮะเอ้ยโอ้โห โอ้เคก็ตอนนี้แบบเพคนไทยคุกคามทุกคนนะเอฟซีเวียดนามนะฮะเพิงแต่แบบรู้สึกเป็นอะไรเฮ้ยเขารู้สึกเป็นอะไรเฮ้ยตื่นเต้นเลยว้าดังแบบว่าระดับประเทศเลยนะฮะเพิงคุกคามอันนี้คือเวียดนามซิตี้นะฮะอยู่ที่รบ่าวะครับทุกคนคือแบบว่าอบอุ่นนะทุกคนนะ มา <laughs> เดี๋ยวกาสิกับละฮะทุกคนกาคืออยากจบคลิปอี่งเท่านี้นะฮะทุกคนกทุกคนมักคลิปนี้กาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามดูนะไปเด้อแล้วก็ชีได้เห็นภาพแบบนี้อีกนะ,ะเรื่อยๆนะ,ะทุกคนนะบา,บายๆตอนนี้กาสชีมองแล้วบายบาย